ทางท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ครับท่านวสันต์จิตนะครับท่านก็
อ่ะพร้อมครับหนึ่งสองสาม
ได้รับมอบมุทิตาจิตครับจาก
เรียบร้อยครับ
หน่วยงานที่จะมา มอบท่านครับเพื่อที่จะ เสียอายุราชการครับใน สิ้นเดือนกันยายนนี้ครับ ท่านรองวสันต์ชิงชนะครับ
ขออนุญาตบันทึกภาพครับ
รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ครับ
มองกล้องครับหนึ่งสองสาม ขอบคุณครับ
อวยพรไหมอ่ะ
โอ้โทษ
อาอวยพรกินแจ๊ก โอ้ยกับทีวีตรองสนมสนุน
ว่างแล้วแวะมาเยี่ยมน้องๆด้วยนะคะ
เออ ไม่งาน
งานที่มามอบของท่านรองผู้ว่า
สตงค่ะ
สตงครับสตงก็ได้มา
ค่ะ
มอบของที่ระลึกครับแสดงมุทิตาจิตให้กับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ครับก็วันนี้ท่านก็จะ เกษียณอายุราชการในไม่อีกวันข้างหน้าครับสิ้นเดือนกันยา
ท่านพออีกกี่ปีครับ
อีกหกปีค่ะ
พูดอะไรเหลือเยอะแทบไม่เหนื่อย
ครับนี่ก็เป็น หน่วยงานราชการครับจากสตงสุรินทร์ครับ
เพราะว่าบอกเจ็ดเพราะว่าบอกเจ็ดศูนย์ก็ยังเหนื่อย
ไม่เหนื่อย เรามีหน้าที่ก็ต้องทำไป
กับทีมงานพวกผมก็ทำคลิปทำอะไรครับเพจ Kon Surin Tamdee ครับเพราะว่าทำพวก ยูทูบ เฟซบุ๊ก เช้าก็ไปที่สังขะไปเรื่องที่น้ำมันลดเพราะว่าหนึ่งมันเป็นถนนที่ซ้ำซาก
ท่วมซ้ำซาก
กี่กี่ยุคกี่สมัยทำถนนก็มันเป็นแอ่งกระทะพอฝน น้ำมันมาจากเขาพนมรุ้งก็ท่วมเหมือนเดิม ท่วมมันก็ไปออยู่ในตลาด ตลาดไม่พอถ้าออกจากตัวตลาดไปที่ที่ส่วนบุคคลก็ไปกั้นน้ำไว้ ต่างคนต่างหัว ครับผม พอบอกว่าน้ำมันไม่เอ่อปีมันไหลไปไม่ทัน ผมลงจากพนมดงรักมาก็ท่วมถึง
ไม่เคยนำ
โอ้ยโอ้ยเช่กับท่วม
บุยเทศน่าจะไม่ครับก็ส่วนน้อยบุยเทศส่วนน้อย
นี่ครับทาง สำนักตรวจเงินแผ่นดินครับก็ได้มาร่วมแสดงความยินดีกับทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ครับรองท่านรองผู้ว่า ชีฮัสแล้วก็เสร็จจากภารกิจประชุมประจำเดือนครับก็จะเดินทางกลับ เพื่อไปปฏิบัติหน้าที่ทาง สำนักงานต่อไปครับ